สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลเน้นๆกันค่ะ กับเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เอ่อหลายคนน่าจะคุ้นชื่อ
ครับผม ใครครับวันนี้
ทอมัส อัลวา เอดิสันค่ะ
อ๋อ เอดิสัน นักประดิษฐ์หลอดไฟ
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่จะจำภาพนั้น แต่ว่าพอไปดูข้อมูลที่เรามีนะคะ ทั้งบทความงานวิจัย บันทึกต่างๆ เนี่ย มันชี้ว่าเขามีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ น่าสนใจอะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะรอยกันว่า ชายคนนี้ที่เขามีฉายาว่าพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คเนี่ยนะคะเขาสร้างอิทธิพลต่อโลกยุคใหม่ที่เราอยู่กันทุกวันนี้ได้ยังไง
อืม พ่อมดแห่งเมนโลพาร์ค
แล้วก็คำพูดที่ดังมากๆของเขาที่ว่าอัจฉริยะคือแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์บวกกับหยาดเหงื่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ คำนี้คลาสสิกมาก
มันสะท้อนตัวตนการทำงานของเขาแค่ไหนลองมาดูกันค่ะ เริ่มที่ผลงานแรก ๆ ที่สร้างชื่อเลยอย่างเอ่อเครื่องบันทึกเสียง หรือโฟโนกราฟ ปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด
ครับ โฟโนกราฟ
ข้อมูลบอกว่านี่เป็นเครื่องแรกเลยนะคะ ที่บันทึกเสียง แล้วก็เล่นเสียงนั้นกลับมาได้จริง
ใช่ครับ แล้วมันน่าทึ่งมากในยุคนั้นนะ ลองนึกภาพว่าเอ่อครั้งแรกที่คนเราจับเสียงเอาไว้ได้
ๆ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดเสียงดนตรี
โหจริงด้วยค่ะ
มันไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมเพลงนะ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เราบันทึกความทรงจำการสื่อสารไปเลย
เปลี่ยนโลกเลยนะคะ พอมาถึงอีกชิ้นสำคัญ หลอดไฟแบบไส้ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ อันนี้ที่คนจำได้แม่นสุด
ใช่ค่ะ แต่จุดนี้หลายแหล่งข้อมูลย้ำเลยว่า เขาไม่ใช่คนแรกที่คิดค้นนะคะ
อ่า ใช่ครับ ไม่ใช่คนแรก
แต่เป็นคนที่ทำให้มันแบบว่า ใช้ได้จริง แล้วก็คุ้มค่าในเชิงพาณิชย์
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละที่โยงไปถึงคำว่า หยาดเหงื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอดิสันกับทีมของเขาเนี่ย ทดลองวัสดุทำไส้หลอดเป็นพันๆชนิดเลยนะครับ
เป็นพันๆเลยเหรอคะ
ครับ กว่าจะเจออันที่มันทนทานพอใช้งานได้นาน มันไม่ใช่แค่ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วจบ มันคือการทดลองซ้ำๆอย่างเป็นระบบเลย
อืม เป็นระบบ
และที่สำคัญกว่านั้น เขาไม่ได้หยุดแค่ตัวหลอดไฟไงครับ เขาสร้างระบบไฟฟ้าทั้งหมดมารองรับเลย ทั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สายส่ง ระบบจ่ายไฟ
อ๋อ คือมองภาพใหญ่กว่าแค่ตัวหลอดไฟ
ใช่ครับ ซึ่งไอ้ระบบนี้แหละที่เป็นรากฐานของบริษัทใหญ่อย่าง General Electric หรือ จี อี ในเวลาต่อมา
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเอ่อกล้องถ่ายภาพยนตร์เหรอคะ Kinetoscope ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด
Kinetoscope อันนั้นเป็นเหมือนเอ่อตู้ถ้ำมองหนังส่วนตัวนะครับ คือดูได้ทีละคน เป็นก้าวแรก ๆ ก่อนจะมีโรงหนังแบบที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ ยังไม่ใช่ฉายขึ้นจอใหญ่
ครับ แต่ก็สะท้อนวิสัยทัศน์เขาที่มองเห็นศักยภาพของภาพเคลื่อนไหวแล้ว แม้จะยังอยู่ในรูปแบบจำกัดก็ตาม
ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกชิ้นที่น่าสนใจมากจากช่วงแรก ๆ เหมือนกัน เครื่องพิมพ์โทรเลขแบบปรับปรุงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่
อ๋อ เครื่องโทรเลข
ที่เรียกว่า quadruplex นะคะ ข้อมูลบอกว่าตัวนี้ทำเงินให้เขามหาศาลในช่วงแรก
ใช่เลยครับ Quadruplex นี่สำคัญมาก เพราะมันเพิ่มประสิทธิภาพสายโทรเลขที่มีอยู่เดิมได้แบบโอ้โห เยอะมาก ส่งข้อความได้ สี่ ชุดพร้อมกันบนสายเส้นเดียว
โห สี่ชุดเลย
ครับ ที่เอาไปต่อยอดไปเป็นทุนพัฒนาสิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ ของเขาต่อ
โอเคค่ะ สิ่งประดิษฐ์แต่ละอย่างนี่น่าทึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ แต่พออ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ามรดกที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดของเอดิสันอาจจะไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ แต่เป็นเอ่อวิธีการที่เขาสร้างมันขึ้นมา
เป็นประเด็นที่แหลมคมมากครับ ใช่เลย สิ่งที่ปฏิวัติวงการจริง ๆ อาจจะเป็นโมเดล ห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี ที่ Menlo Park
อาร์ แอนด์ ดี Lab
ครับ นี่คือต้นแบบของ Lab อาร์ แอนด์ ดี สมัยใหม่ แห่งแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ เขาเปลี่ยนการประดิษฐ์จากงานของเอ่ออัจฉริยะคนเดียวโดดๆ มาเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบของทีมเลย มีทั้งนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร ช่างฝีมือ
อ๋อ เหมือนกับว่าพ่อมดคนนี้ไม่ได้เสกของด้วยตัวเองคนเดียว แต่สร้างโรงงานผลิตนวัตกรรมขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่เลย เป็นการวางระบบกระบวนการคิด ขน systematize ทำให้เกิดนวัตกรรมได้แบบต่อเนื่องแล้วก็หลากหลาย ไม่ใช่แค่รอแรงบันดาลใจอย่างเดียว
อืม เป็นระบบจริงจัง
แลบที่เมโลพาร์คนี่ผลิตสิทธิบัตรออกมาเป็นร้อยๆ ฉบับเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนศิลปะการประดิษฐ์ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมการวิจัยและพัฒนาไปเลย
พอฟังแบบนี้คำว่าหยาดเหงื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ใช่แค่เหงื่อของเอดิสันคนเดียว แต่เป็นความพยายามของทั้งทีม ในระบบที่เขาสร้างขึ้นมา
ถูกต้องครับ และมันยังสะท้อนการยอมรับความล้มเหลวด้วยนะ ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ การทดลองเป็นพันๆ ครั้งเพื่อหาไส้หลอดไฟเนี่ย คือตัวอย่างชัดเจนของการทำงานหนัก ความอดทน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ อาร์ แอนด์ ดี ที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลต่างๆ ของเราวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพเอดิสันที่ซับซ้อนกว่าแค่นักประดิษฐ์หลอดไฟเนาะ
ครับผม
เขาเป็นทั้งนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักธุรกิจที่มองการไกล และที่สำคัญมากๆ คือ เป็นเหมือนสถาปนิกผู้ออกแบบระบบการสร้างนวัตกรรมสมัยใหม่
ครับ ซึ่งระบบนี้ก็ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะ ที่น่าจะกระตุ้นให้เรามองไปไกลกว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้
ครับ
น่าสนใจครับว่ายังไงคะ ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่เคยมีโมเดลห้องปฏิบัติการ อาร์ แอนด์ ดี แบบทีมที่เอดิสันบุกเบิกขึ้นมาเลย นวัตกรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย หน้าตามันจะต่างไปจากที่เราเห็นทุกวันนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ แล้วจะมีรูปแบบอื่นไหม ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาแทนที่รูปแบบนี้ได้ อืม น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ